รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทางมิติข่าว 90.5 สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เมื่อวันก่อนนะครับนางเจเน็ต เยเลนประธานของ ธนาคารกลางของสหรัฐนะครับหรือว่า US Federal Reserve นะครับ ได้ออกมาบอกว่า โอกาสนะครับที่พวกเราเนี่ยจะเจอวิกฤตการณ์ทางด้านการเงินอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่น่าที่จะเป็นไปได้นะครับในช่วงชีวิตนี้เนี่ยเธอบอกว่าเราอาจจะ ไม่เห็นนะครับนี่คือสิ่งที่นาง เจเน็ต เยเลนพูดนะครับระหว่างที่ เดินทางไปที่กรุงลอนดอนนะครับช่วงนี้เนี่ย คณะกรรมการ นโยบายของเฟดเนี่ยครับ นโยบายทางด้านการเงินของเฟดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยออกมา ให้สัมภาษณ์นะครับใน แง่มุมต่างๆที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า นักลงทุนนักวิเคราะห์นะครับและก็ ผู้ที่บริหาร ทางด้านการเงินเนี่ย ต่างก็เป็นกังวลใจนะครับว่า มาตรการการที่ เฟดเนี่ยจะ nominalize interest rate หรือว่า ปรับอัตราดอกเบี้ยกลับคืนสู่สภาพปกตินะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยดอกเบี้ยต้องกลับไปอยู่ที่ระดับ 2.5 หรือว่า 3% เนี่ยนะครับ จะมีผลกระทบอย่างไร นะครับต่อระบบการเงิน ต่อตลาดหุ้นนะครับ ต่อตลาดการเงินโดยทั่วไปนะครับเพราะว่า เฟดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่แสดงความเป็นกังวลใจออกมาอย่างเห็นชัดเจนนะครับแต่ว่า คณะกรรมการของทางด้านเฟดเนี่ยหลายคนเนี่ยมองตรงกัน นะครับว่า ราคาหุ้นเนี่ยอาจจะสูงเกินไปหรือเปล่าประการแรกนะครับ ประการที่สอง นักลงทุนเนี่ยเริ่มนะครับที่ จะ take risk มากยิ่งขึ้นก็คือว่าไม่กลัวนะครับ ที่จะลงทุน ใน ทรัพย์สินเนี่ยที่มีความเสี่ยงสูงเพิ่มขึ้น หมายความว่าราคาหุ้นสูงไปแล้วอย่างลง หรือว่าพันธบัตรอะไรเนี่ยที่ ให้ผลตอบแทนสูงนะครับ แต่ว่าก็ลงนะฮะโดยที่ ไม่ค่อยกลัวนะครับไม่ค่อยกลัว ว่าจะมีผลกระทบตามมานะครับทั้งนี้เนื่องจากว่า อัตราดอกเบี้ยณขณะนี้ก็ยังคงถือว่ายังคงอยู่ในระดับต่ำอยู่นะครับแต่ว่า เฟดเนี่ยอย่างที่เราได้คุยในรายการของเรานะครับมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับขณะนี้ตั้งหน้าตั้งตานะครับ ที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยคืนสู่ สภาพ ปกตินะครับโดยจะขึ้นดอกเบี้ย ปีหนึ่งเนี่ยประมาณสัก3ครั้ง นะครับปีหน้าก็3ครั้งนะครับปี2019อีกสัก3ครั้งนะครับเพื่อที่จะนำดอกเบี้ยกลับคืนสู่ ระดับ 3% หรือว่า 3.5% ในระดับนั้นนะครับทีนี้เวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย นะครับสภาพคล่องมันก็จะต้องหดหาย ไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เฟดต้องการที่จะ กดดอกเบี้ยลงก็จะอัดสภาพคล่องเข้าไปนะครับซื้อทรัพย์สินออกมาทรัพย์สินทางด้านการเงินแต่ถ้าหากเฟดเนี่ยต้องการที่จะดึงดอกเบี้ยขึ้นก็จะทำ reverse กันนะครับคือทำกลับหัวกลับหางกันก็คือดึงสภาพคล่องออกมานะครับ ทำให้มีความตึงตัวนะครับอย่างที่เราคุยกันนะครับวันก่อนว่าเฟดจะทำ quantitative tightening ในช่วงนี้แทนที่จะเป็น quantitative easing นะครับก็คือการดำเนินนโยบาย ทางด้านการเงินเชิงปริมาณ แบบตึงตัวนะครับตรงข้ามกับการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินแบบผ่อนคลายนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยทางตลาดตอนนี้จึงเฝ้าดูคำให้สัมภาษณ์ของ คณะกรรมการของเฟดแต่ละคนหรือว่าประธานของเฟดแต่ละสาขาเนี่ยอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นนายจอห์นวิลเลียมส์นะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้อำนวยการของเฟดสาขาซานฟรานซิสโก ไม่ว่าจะเป็นนายสแตนฟิชเชอร์นะครับ รองประธานของเฟดนะครับและก็รวมทั้งนายบิล ดัตเล่ด้วยนะครับซึ่งหลายคนมองว่าเป็นประธานเงาของเฟดนะครับอาจจะเป็น ผู้ที่มีอำนาจเหนือนะครับเฟดที่แท้จริงเหนือกว่านางเจเน็ตเยเลนก็ว่าได้นะครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้นะเราจะลงรายละเอียดนะครับว่า คณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดแต่ละคนเขามีความ เห็นกันอย่างไรและความเห็นของเขานั้นพวกเขานั้นสอดคล้องกับความเป็นจริงหรือไม่ครับคุณวัชรา
ก็ครั้งนี้รู้สึกว่ามีความเห็นที่แตกต่างกันนะคะค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันระหว่างส่วนของ ผู้ที่คุมนโยบายกับ นักการเงินหรือว่า พวกเทรดเดอร์ในตลาดทั้งหลาย เพราะว่าถ้าจำกันได้ติดตามข่าวกันมาตลอดเนี่ย ปรากฏว่าบรรดาพวกผู้บริหารกองทุนทั้งหลายเนี่ยทำนายไว้เลยว่าสิ่งที่ตลาดเนี่ยจะต้องเจอในอีกช่วง 8-9 เดือนข้างหน้านี้ก็คือภาวะที่เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะถดถอยลงเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเกิดความผันผวนแม้กระทั่งตลาดบอนด์ด้วยจะเกิดความผันผวนแล้วก็มีการปรับฐานในที่สุด ซึ่ง target ของเวลาก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่าทำไม บรรดา CIO คือ Chief Investment Officer ทั้งหลายเนี่ยมองไว้ที่ช่วงของวันวาเลนไทน์ว่าจะเกิดการ correction ของตลาดหุ้นนะคะเป็นนี่คือสิ่งที่ทาง CEO เนี่ยได้ออกมาเตือนนะคะ ทางการหากว่านโยบายของ Federal Reserve ยังยืนยันที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ใช้นโยบาย quantitative tightening ก็คือใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นในการลดภาระ balance sheet ของเฟดนั่นเอง นะคะ และนี่คือผลกระทบที่ CEO ทั้งหลายเนี่ยเขากังวลกัน แต่สิ่งที่เจเน็ตเยเลนเนี่ยไปพูดที่ อังกฤษเมื่อวานนี้ก็ตลาดก็สงสัยนะคุณอนงว่าเขาตีโจทย์ว่าไอ้คำว่า จะไม่เห็นวิกฤตเนี่ยในช่วงชีวิต ที่เป็นอยู่ในสมัยนี้เนี่ยมันคือระยะเวลาอย่างไงเพราะว่า เขามีการสืบค้นกันกลับไปว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้ว่าประธานธนาคารกลางเนี่ยหลายคนมีการพูดไว้ถึง lifetime ที่พูดถึงโดยเฉพาะล่าสุดเบน เบอร์นันเก้ที่บอกว่า เฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในช่วง ชีวิต ของสมัยระยะที่เป็นอยู่ในขณะนี้แต่ว่าหลังจากเบน เบอร์นันเก้เนี่ยพ้นจากตำแหน่งไปเจเน็ตเยเลนขึ้นมา ก็ปรากฏว่า Federal Reserve มีการขึ้นดอกเบี้ยมา3ครั้งแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ตลาดเขาสงสัยในสิ่งที่ประธานของธนาคารกลางสหรัฐออกมาพูดแบบนี้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิกฤตจะไม่เกิดขึ้นหรือ ในช่วงระยะเวลา ที่เจเน็ตเยเลนพูดดังกล่าวนะคะ
อืมครับ เรามาฟังความเห็นของกรรมการผู้อำนวยการของเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะครับนาย จอห์นวิลเลียมส์นะครับก็พูดไว้อย่างไรนะครับ โดยเขาออกมาบอกว่า ดูเหมือนว่า ตลาดหุ้นเนี่ยที่กำลังทำแรลลี่อยู่นี่ กำลัง ดำเนินไปอยู่บนเปลวเพลิงนะครับเขาเรียกว่า fumes นะครับ running very much on fumes นะครับซึ่งเป็นแหม เป็นทั้งเปลวเพลิงเปลวควันไปด้วยซ้ำไปนะครับโดยนายวิลเลียมให้สัมภาษณ์กับออสเตรเลียนทีวีนะครับสื่อ ทีวีของออสเตรเลียว่าขณะนี้เนี่ยเห็น เห็น yield นะครับ we are seeing some reach for yield นะครับมีความพยายามนะครับเข้าหา yield นะครับและก็บางครั้งเนี่ย มีการ เก็งกำไรนะครับที่เกินตัวนะครับหรือว่า take risk นะครับเล่นความเสี่ยงเนี่ยที่เกินตัวในระบบการเงินนะครับที่มีดอกเบี้ยต่ำมากเลยนะครับ แล้วก็นายจอห์นวิลเลียมส์บอกว่าในขณะที่เฟดเนี่ย กำลังผลักดันนะครับให้อัตราดอกเบี้ยกลับคืนสู่สภาพปกติเนี่ย หลายคนเนี่ยอาจจะต้องถอนตัวออกจากนั้นถอนตัวออกจากนั้นหมายความว่า ลด การ ลงทุนนะฮะในแง่ความเสี่ยงนะครับลดในการที่จะ take risk นั่นเองนะครับ ส่วนรองประธานของเฟดนะครับนายสแตนลีย์ ฟิชเชอร์นะครับก็ออกมา พูดนะครับในลักษณะเชิงการทูตนะครับแต่ว่า ข้อความที่สื่อสารออกไปเนี่ยมี ความหมายคล้ายๆกันนะครับบอกว่าการเพิ่มขึ้นของราคาของ risk asset นะครับหรือ asset ที่มีความเสี่ยงเนี่ยในตลาด asset เกือบจะทั้งหลายเนี่ยในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ ชี้ให้เห็นถึงว่านักลงทุนเนี่ยพร้อมที่จะเล่นกับความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการหรือว่าตัวเลขที่วัดนะครับเรื่อง earnings นะครับผลประกอบการ หรือว่าตัว return on assets นะครับหรือว่า กำไรที่กลับมานะครับที่ เทียบกับทางด้าน asset แล้วนะครับรวม ขณะนี้เนี่ยกำลังดำเนินไปยังระดับนะครับก่อนที่เกิดวิกฤตนะครับก่อนที่เกิดวิกฤตหมายถึงว่าก่อนปี 2008 นั่นเองนะครับในกรณีของสถาบันการเงินต่างๆทั้งหลายนะครับ ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะอยู่ในระดับต่ำมากนะครับแต่ว่า return on assets นะครับ อาจจะลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า pre-crisis นะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า return on assets เนี่ย พูดง่ายว่าอาจจะมาถึง ทางที่ว่าไม่สามารถที่ขยายตัวได้อีกต่อไปนะครับ ทีนี้ฟิชเชอร์ก็บอกว่า ทางภาค corporate นะครับหรือว่า ทางด้านบริษัทต่างๆทั้งหลายเนี่ยตอนนี้มีการ leverage นะครับ leverage ก็คือมีการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ แล้วก็มันจะเป็นการโง่เขลานะครับที่จะคิดว่าความเสี่ยงต่างๆทั้งหลายตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย นายฟิชเชอร์เนี่ยเรียกร้องให้มีการ สอดส่องนะครับเฝ้าติดตามดู ความต้องการที่จะ take risk นะครับ ของนักลงทุนเนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะนี่คือเขาแสดงความกังวลใจนะครับ ส่วนนายบิลดัตลีย์นะครับ วันก่อนนี้ ก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะครับว่า อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเดินหน้านะครับที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับในตราบเท่าที่สภาวะทางด้านการเงินเนี่ยยังคง หลวมอยู่ละหลวมอยู่ในเวลานี้หมายความว่ามีสภาพคล่องค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่เมื่อ สภาพการของตลาดการเงินเนี่ยมีการตึงตัวขึ้นมา อย่างรุนแรงนี้ก็หมายความว่านโยบายทางด้านการเงินอาจจำเป็นนะครับที่จะต้องทำให้มันตึงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อสภาพทางด้านการเงินเนี่ยอีสขึ้นนะครับผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย มันก็ ทำให้เฟดเนี่ยมีการตัดสินใจนะครับที่แน่วแน่นะครับที่จะเดินหน้านะครับเพื่อที่จะ ผ่อนคลายนะครับการ หรือว่าลดนะครับการ ดำเนินนโยบายดอกเบี้ยต่ำในช่วงที่ผ่านมานะครับ และก็ท้ายที่สุดมาเองนางเจเน็ตเยเลนนี่ครับที่พูดที่ลอนดอนเนี่ยเธอก็บอกว่า อย่างที่บอกนะครับว่าถึงแม้ว่า asset prices นะครับราคาของทรัพย์สินอะไรต่างๆทั้งหลายตอนนี้อาจจะ rich มากนะครับอาจจะสูงมากนะครับอาจจะรวยมากนะครับ เธอมองว่าระดับราคานั้นก็ยังคงโอเค อยู่นะโดยที่ถ้าหากว่าเรามีการ ตั้งสมมติฐานว่าบรรยากาศของ สภาพแวดล้อมของอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแบบนี้ก็จะยังคงดำเนินแบบนี้ต่อไปนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบในช่วงต้นรายการเนี่ยเธอไม่คาดคิดนะครับว่าจะได้เห็นนะครับธุรกิจการทางด้านการเงินในช่วงสมัยของเธอครับ
รู้สึกว่าเจเน็ตเยเลนเขาได้พูดถึงเรื่องการปฏิรูปของ ธนาคารที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่ชัดเจนนะคะว่าเป็นช่วงที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ หลังวิกฤต การเงินของสหรัฐช่วงปี 2008-2009 หรือเปล่าเพราะว่า คือทางเจเน็ตเยเลนเขาก็บอกอย่างนี้ค่ะว่าการปฏิรูป ด้านการธนาคารเนี่ยมันช่วยให้ ระบบการเงินเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะในประเทศต่างๆเนี่ยสามารถที่จะหลีกเลี่ยงวิกฤต นะคะ การทางการเงินที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะสิ่งช่วงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2008 แต่ว่า เธอก็ไม่ได้รับประกันนะคะว่า ถ้าหากเกิดวิกฤตอีกเนี่ย จะโลกเนี่ยจะสามารถที่จะหลีกเลี่ยง วิกฤตการณ์จากผลกระทบของวิกฤตการณ์เหล่านี้ได้หรือเปล่าเพียงแต่ว่า ในช่วงที่เธอเห็นเนี่ยหวังว่าจะไม่เกิดวิกฤตการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นอีกเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่แหมธนาคารกลางในธนาคารกลางต่างๆพูดไว้ก็แทงกั๊กให้คนได้คิดนะว่า ก็ต้องคิดเราเองแล้วกันว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่พาไปหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคุณอนงค์เหมือนกับที่เราเจอหลายๆครั้งว่าไม่เกิดไม่เกิดแต่สุดท้ายแล้วก็เกิดขึ้นจนได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของนโยบายที่ทำให้โลกเป็นห่วงกันในขณะนี้ว่าตลาดการเงินจะปั่นป่วนรุนแรงขนาดไหนปรากฏว่าล่าสุดนี้เองก็มีเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์โจมตีของไวรัสเรียกค่าไถ่อีกแล้วคุณอนงค์จาก WannaCry ที่เกิดขึ้นในช่วงไม่ถึง2เดือนปรากฏว่าเมื่อวานก็เกิดขึ้นอีกโดยเฉพาะ
เป็นไง อืม
บริษัทน้ำมันของรัสเซียคือ Rosneft เนี่ยเจอเข้าไปเหมือนกันทำให้ป่วนกันไปทั้งยุโรปเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นหุ้น ทั้งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยพากันตกไปเมื่อวานนี้ในระดับปานกลางพอสมควรเพราะดาวโจนส์ก็ตกไป 0.4 0.5% นะคะS&P 500 ก็ตกไป 0.8% ขณะที่ยุโรปเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกไปประมาณสัก 0.7% แต่ว่าหุ้นของ NASDAQ เนี่ยตกรุนแรงมากสุดเลยคุณอนงค์ ถึง 1.6% โดยเฉพาะ ทั้งหุ้น Google แล้วก็ Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google เพราะอะไรเพราะว่า Google เนี่ยโดนเรียกค่าปรับจากทางคณะกรรมการของสหภาพยุโรปถึง 2.4 พันล้านยูโรในการที่พยายามที่จะใช้ Search Engine ที่มีความได้เปรียบแล้วก็ผูกขาดในฐานะที่เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่เนี่ยทำให้ มีการเขาเรียกว่ามีคนเข้ามาช้อปปิ้งใน Google เนี่ยเยอะมากจนกระทั่งทำให้ บริษัทอื่นๆเนี่ย เกิดปัญหาเป็นสิ่งเหล่านี้ทางสหภาพยุโรปเขาถือว่านี่คือสิ่งที่ทำผิดกฎหมายก็เลยมีการสั่งปรับไปก็เลยส่งผลให้ราคาของหุ้นเทคโนโลยีใน NASDAQ เนี่ยร่วงลงตามไปด้วยนะคะ
อืม แหมไวรัสเรียกค่าไถ่ตอนนี้เนี่ยออกมาเป็นแฟชั่นเลยนะคุณวัชราเพราะว่า WannaCry เนี่ยจบคดีไปได้ไม่นานนะครับ ตัวใหม่นี่ ransomware เนี่ยก็ โผล่มานะครับ มีชื่อเรียกว่า Petya นะครับ เวอร์ชันอัปเดตล่าสุดเนี่ยเรียกว่า Petrwrap นะครับซึ่งเรียกค่าไถ่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ประมาณ300เหรียญคล้ายๆกันและ ราคาระดับเดียวกันกับที่ WannaCry เรียกนะครับโดย มีการออกมาระบุว่าการโจมตีส่วนมาก ransomware เนี่ยเกิดขึ้นแล้วประมาณ 2,000 ครั้งนะครับใน ระบบอยู่ในยูเครนรัสเซียแล้วก็โปแลนด์เนี่ยเจอหนักเลยทีเดียวนะครับทางอินเตอร์โพลตอนนี้ กำลังจับตาดูอยู่นะครับ ซึ่งอลัน วูดเวิร์ดนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการประจำ ของสำนักข่าวของ BBC ได้เปิดเผยนะครับว่าการโจมตีรอบใหม่ของ มัลแวร์เพทยานี้อาจจะอาศัยจุดอ่อนเดียวกับที่มัลแวร์ WannaCry เคยใช้โจมตีระบบคอมพิวเตอร์ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับก็คือเห็นช่องโหว่นะครับในWindows นะระบบ Windows นะครับของทางด้าน Microsoft นะครับ พร้อมกันนั้นเนี่ยเขายังเชื่อว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งของ malware ที่ชื่อว่า Petrwrap นะครับ PETRWRAP นั้นก็เป็นเวอร์ชันอัปเดตของเพทยานั่นเองนะครับแหม มัลแวร์เนี่ยโจมตีตื่นเช้ามาเปิดเครื่องมาเนี่ย ปรากฏว่าทำงานไม่ได้นะครับทำให้ธุรกิจเนี่ย ต้องเสียหายอย่างมากเลยนะครับ มัลแวร์เนี่ยเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับที่สำคัญนะครับเราไม่เคย เจอมันมาก่อนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากโปแลนด์รัสเซียยูเครนแล้วยังมีการโจมตีในอิตาลีเยอรมนีฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษนี้ด้วยนะครับขณะนี้เนี่ยการโจมตียังคง กระจายออกไปอยู่นะครับยัง ไม่ได้หยุดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ผลของการโจมตีของพวกมัลแวร์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยมองในแง่อีกด้านหนึ่งนะคุณวัชราทำให้บริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security นี่ ร่ำรวยกันมหาศาลเลยนะครับมีงานทำกันแหมถ้าหากว่าใครเนี่ยที่เก่งทางด้าน Cyber Security ตอนนี้เนี่ย มีโอกาสสูงนะครับในเรื่อง ธุรกิจนะครับหรือว่าในเรื่อง การงานนะครับเพราะว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยเป็นโลกของไซเบอร์ล้วนๆนะครับเป็นการ หักหานกันชิงดีชิงเด่นกันนะครับแล้วก็สู้รบกันนะครับทางด้านไซเบอร์เกือบจะล้วนๆเลยครับคุณวัชรา
ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงของทางด้านนโยบายการเงินที่มาจากธนาคารกลางก็ตามเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์ก็ตามนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่ มีการตึงเครียดขึ้นมาเป็นระยะระยะก็ตามเนี่ยปรากฏว่าปัญหาที่ยังเป็นปัจจัยหลักของภาคธุรกิจก็คือเศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนสูงแล้วก็โลกที่ ธุรกิจต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่ การใช้จ่ายของรัฐบาลที่ไม่ระมัดระวังเนี่ยเกิดภาระหนี้สูงขึ้นเนี่ยยังคงส่งให้เกิดปัญหาความเสี่ยงเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็มีข่าวที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตาเหมือนกันนะคุณทนงก็คือว่าในตลาดหุ้นของฮ่องกงนี้เมื่อวานเกิดเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เลยในเชิงลบด้วยเพราะว่าบริษัทหุ้นที่เป็น micro cap ทั้งหลายเนี่ยประมาณสัก17บริษัท ร่วงกันลงมาตั้ง 40-90% สาเหตุเพราะว่า leverage ฐานะทางการเงินเนี่ยจนกระทั่งมีภาระหนี้เมื่อเทียบกับฐานะทางเงินทุนแล้วเนี่ยเสี่ยงสูงก็เลยทำให้เกิดการร่วงลงของ หุ้น micro cap ซึ่งมูลค่ารวมๆกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสัก 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 6,000 ล้านดอลลาร์ด้วยกัน แล้วนี่ก็คือการต้อนรับบริบทใหม่สำหรับ สีจิ้นผิงหรือเปล่าที่กำลังจะมาเยือนฮ่องกงในวันที่1นี้ นะคะว่าท่ามกลางสิ่งที่จีนจะประกาศความยิ่งใหญ่ นะคะแล้วก็นโยบาย ที่จะผนวกฮ่องกงให้เป็นตลาดเงินที่เข้มแข็งต่อไปเนี่ยกำลังเจอศึกย่อยๆอยู่ข้างในเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ วันนี้เราได้ เปิดประเด็นนะครับถึงนางเจเน็ต เยเลนและก็คณะกรรมการนโยบายทางด้านการเงินของเฟด ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นนายวิลเลียมดัตลีย์นายสแตน ฟิชเชอร์นะครับได้ออกมาแสดงความเป็นกังวลใจถึงการที่นักลงทุนเริ่มที่จะ take risk มากยิ่งขึ้นนะครับในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดการเงินตลาดทุนต่างๆทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีราคาสูงเกินไปหรือเปล่าด้วยเหตุนี้เองเฟดจึงดำเนินนโยบายดอกเบี้ย แบบตึงตัวนะครับเพื่อที่จะสกัดไม่ให้ราคามันสูงเกินไปในขณะเดียวกันนางเจเน็ต เยเลนมองว่าจะไม่เกิดวิกฤตการณ์ทางด้านการเงินในช่วงสมัยของเธอหรือว่าช่วงชีวิตของเธอนั่นเองแต่เธอก็อายุ70ปีเข้าไปแล้วนะคุณวัชราและก็ล่าสุดมานี้มีมัลแวร์นะครับสายพันธุ์ใหม่นะครับ เข้ามา โจมตีระบบ คอมพิวเตอร์ทั่วโลกนะครับโดยที่หลักเป้าหมายหลักๆก็คือโปแลนด์รัสเซียและก็ยูเครนนะครับมัลแวร์นี้มีชื่อว่าเพชรยานะครับเรียกค่าไถ่เป็นเงิน300เหรียญซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังนะครับนอกจากจะระวังเรื่องทางด้านการเงินแล้วต้องระวังเรื่องทางด้านไซเบอร์อีกครับ สำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว 90.5 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย